สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ถ้าผู้ชายเขาไม่มีใจให้คุณแล้ว เขาจะทำ6สิ่งนี้ให้กับคุณ บางสัญญาณเขาไม่เคยพูดออกมา แต่ถ้าคุณกำลังสับสนกำลังเจ็บ และกำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณต้องฟัง เพื่อหยุดเสียเวลาและกลับมารักษาคุณค่าของตัวเองอีกครั้ง ถ้าผู้ชายเขาไม่มีใจให้คุณแล้ว เขาจะทำ6สิ่งนี้ให้กับคุณ ความจริงเรื่องความรู้สึกของผู้ชาย ไม่จำเป็นต้องรอฟังคำว่าเลิกกัน ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาหายไป เพราะก่อนที่ผู้ชายคนหนึ่งจะหมดใจ เขามักแสดงออกผ่านพฤติกรรมก่อนเสมอ หลายคนติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เพราะหวังว่าเขาจะกลับมาเหมือนเดิม ทั้งที่ความจริงคือ เขาไม่ได้ใจร้าย แต่เขาแค่ไม่รู้สึกแล้ว ถ้าคุณกำลังสับสน กำลังพยายามตีความการกระทำของเขา คลิปนี้จะช่วยให้คุณมองออก โดยไม่ต้องเดา และที่สำคัญเพื่อให้คุณไม่เสียเวลา เสียใจ และเสียคุณค่าให้กับคนที่ไม่มีใจ สิ่งที่หนึ่ง เขาเริ่มเฉยกับความรู้สึกของคุณ นี่คือสัญญาณที่ชัดที่สุดและเจ็บที่สุดของผู้ชายที่ไม่มีใจให้คุณแล้ว เขาไม่ได้ด่า ไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้พูดแรง แต่เขาไม่รู้สึกอะไร คุณเล่าเรื่องเศร้าเขาฟังแบบผ่านๆ คุณร้องไห้ เขาปลอบแบบขอให้มันจบเร็ว คุณไม่สบายใจ เขาไม่ถามต่อว่าเป็นอะไร จิตวิทยาบอกว่า คนที่ยังมีใจจะสะท้อนอารมณ์ของคนที่เขารักโดยอัตโนมัติ แต่คนที่หมดใจจะใช้เหตุผลแทนอารมณ์ เขาอาจพูดว่า อย่าคิดมาก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ คุณดราม่าเกินไป คุณอ่อนไหวเกินไป คำพูดเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความไม่เข้าใจ แต่มาจากการที่เขาไม่อยากรับผิดชอบความรู้สึกของคุณอีกแล้ว ผู้ชายที่มีใจจะรู้สึกไม่สบายใจทันทีที่เห็นคุณทุกข์ แต่ผู้ชายที่ไม่มีใจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเขา และเมื่อถึงจุดนี้ไม่ว่าคุณจะอธิบายดีแค่ไหน เขาก็จะฟังแต่ไม่รู้สึก เพราะหัวใจของเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เขาเริ่มเฉยกับความรู้สึกของคุณ สัญญาณเงียบที่บอกชัดว่าเขาไม่มีใจแล้ว ความเฉยไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่นิสัย แต่มันคือผลลัพธ์ของหัวใจที่ถอยออกมาแล้ว ผู้ชายที่ยังมีใจ แม้จะไม่เก่งเรื่องคำพูด แต่เขาจะรับรู้ความรู้สึกของคุณเสมอ เขาอาจไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขาจะพยายาม เพราะหัวใจเขายังผูกอยู่กับคุณ แต่เมื่อผู้ชายหมดใจ สิ่งแรกที่หายไปไม่ใช่คำพูดหวาน ไม่ใช่การดูแล แต่คือความใส่ใจต่ออารมณ์ของคุณ เขาไม่ถามแล้วว่าวันนี้คุณเป็นยังไง ไม่สังเกตว่าคุณเงียบไป ไม่รู้ว่าคุณเปลี่ยนไป หรือรู้แต่ไม่สนใจ และนี่คือจุดที่ผู้หญิงจำนวนมากเจ็บที่สุด เพราะคุณไม่ได้อยากได้อะไรยิ่งใหญ่ คุณแค่อยากได้การรับรู้ว่าเรายังสำคัญ
แต่สิ่งที่คุณได้รับคือความรู้สึกว่า ต่อให้คุณเสียใจ เขาก็ไม่เดือดร้อน ความเฉยคือการตัดใจที่เกิดขึ้นไปแล้วล่วงหน้า ในทางจิตวิทยา ความเฉยไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันคือกระบวนการที่เขาค่อยๆ ตัดใจทีละนิด ทีละความรู้สึก เขาเริ่มไม่อินกับเรื่องของคุณ เริ่มไม่อยากรับฟังปัญหาเดิม เริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณเป็นภาระมากกว่าความผูกพัน และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เขาจะเลือกปิดอารมณ์ เพราะมันง่ายกว่าและไม่ต้องรู้สึกผิด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงดูเย็น ทำไมเขาถึงดูห่าง ทั้งที่ยังคบกันอยู่ ไม่ใช่เพราะคุณคิดมาก แต่เพราะหัวใจเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วจริง ๆ ผู้ชายที่ไม่มีใจจะเริ่มปกป้องตัวเองจากความรู้สึกของคุณ คุณอาจสังเกตได้ว่า เวลาคุณพูดถึงความไม่สบายใจ เขาจะรีบตัดบท หรือทำให้มันเป็นเรื่องเล็ก เขาอาจพูดว่าคุณคิดมากเกินไป คุณซีเรียสเกินไป คุณเอาเรื่องเล็กมาทำให้ใหญ่ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อเข้าใจคุณ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้เขาต้องรู้สึกผิด เพราะลึกๆ เขารู้ดีว่าเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิม แต่เขาไม่อยากเผชิญหน้ากับความจริงนั้น ดังนั้นทางออกที่ง่ายที่สุดของเขา คือทำให้ความรู้สึกของคุณดูไม่สำคัญ จุดอันตรายคือ คุณจะเริ่มโทษตัวเอง เมื่อเขาเฉย และทำเหมือนคุณเป็นฝ่ายอ่อนไหวอยู่คนเดียว ผู้หญิงจำนวนมากจะเริ่มถามตัวเองว่า ฉันเรียกร้องมากไปไหม ฉันงี่เง่าเกินไปหรือเปล่า ฉันทำให้เขาอึดอัดไหม และนี่คือจุดที่คุณกำลังเสียคุณค่า โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้ชายที่ไม่มีใจไม่จำเป็นต้องจากไป เขาแค่อยู่แบบไม่รู้สึก แล้วปล่อยให้คุณเหนื่อย สงสัย และเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว จำไว้อย่างหนึ่ง ความรักไม่ควรทำให้คุณต้องอธิบายความเจ็บปวดซ้ำๆ ถ้าคุณต้องอธิบายว่าทำไมคุณถึงเสียใจ ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับคนเดิม นั่นไม่ใช่เพราะคุณสื่อสารไม่ดี แต่เพราะเขาไม่อยากเข้าใจ ผู้ชายที่มีใจไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แต่เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในความสัมพันธ์ของตัวเอง
สิ่งที่สองเขาไม่ให้เวลากับคุณเหมือนเดิม แม้จะยังคุยกันอยู่ แต่คุณไม่ใช่ลำดับความสำคัญแล้ว เวลาคือทรัพยากรที่ซื่อสัตย์ที่สุดของมนุษย์ เพราะคนเรามักใช้มันกับสิ่งที่มีค่าในใจโดยไม่ต้องฝืน ผู้ชายที่มีใจอาจยุ่ง อาจเหนื่อย อาจไม่มีเวลาเยอะ แต่เขาจะจัดเวลาให้คุณเสมอ แต่ผู้ชายที่ไม่มีใจจะใช้คำว่าไม่มีเวลาเป็นกำแพงกั้นความสัมพันธ์ เขาไม่ได้หายไป แต่คุณต้องเป็นฝ่ายรอเสมอ เขายังตอบแชท ยังรับสาย ยังคุยกับคุณอยู่ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะของเขา ไม่ใช่ของคุณ คุณต้องรอเขาว่าง รอเขาอารมณ์ดี รอเขานึกถึง และเมื่อคุณถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาคำตอบที่ได้มักจะเป็น ช่วงนี้ยุ่งมาก งานเยอะ เหนื่อย ขอพักหน่อย ซึ่งฟังดูมีเหตุผล แต่ถ้ามันเกิดขึ้นตลอดเวลา นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการจัดลำดับความสำคัญใหม่ และคุณไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆอีกแล้ว คนที่มีใจจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเดา ในเชิงจิตวิทยา คนเราจะพยายามรักษาการเชื่อมต่อกับคนที่เขากลัวจะเสียไป แต่ถ้าผู้ชายไม่กลัวเสียคุณ เขาจะไม่รู้สึกเร่ง ไม่รู้สึกต้องอธิบาย ไม่รู้สึกต้องรักษาสัญญาเรื่องเวลา คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า ถ้าไม่ทักไปก่อน เขาก็ไม่ทักมา ถ้าไม่ชวนก่อน เขาก็ไม่คิดจะเจอ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเป็นทางเลือก ไม่ใช่ความจำเป็นทางใจ ความเจ็บที่แท้จริง คือเขามีเวลาให้ทุกอย่างยกเว้นคุณ สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงเจ็บมาก ไม่ใช่การที่เขาไม่มีเวลา แต่คือการที่เขามีเวลาให้เพื่อน โทรศัพท์ โซเชียล งานอดิเรก สิ่งอื่น ๆ แต่ไม่เคยมีเวลาให้คุณแบบเต็มใจเหมือนเดิม เขาอาจอยู่กับคุณแต่ใจไม่อยู่ คุยไป เล่นโทรศัพท์ไป หรือรีบกลับ นี่คือความสัมพันธ์ที่ยังมีตัวตน แต่ไม่มีความมีอยู่จริงของหัวใจ ทำไมผู้ชายที่หมดใจถึงลดเวลาแทนการพูดตรงๆ เพราะการถอยออกด้วยเวลาไม่ทำให้เขาดูเป็นคนร้าย เขาไม่ต้องพูดคำว่าไม่รัก ไม่ต้องเผชิญกับน้ำตา ไม่ต้องรู้สึกผิดตรงๆ เขาแค่ค่อยๆหาย แล้วปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายรู้สึกว่าคุณต้องการเขามากเกินไป ทั้งที่ความจริงคือ เขาแค่ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว ถ้าคุณต้องขอเวลา นั่นแปลว่าคุณกำลังขอใจจากคนที่ไม่อยากให้ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณต้องอ้อน ต้องขอ ต้องรอ ถ้าคุณต้องพยายามเพื่อให้ได้เวลาเพียงเล็กน้อยจากคนที่คุณรัก นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการพยายามรั้งคนที่ถอยออกไปแล้ว
สิ่งที่ 3 เขาหยุดวางแผนอนาคตที่มีคุณอยู่ในนั้น
เมื่อผู้ชายไม่มีใจ เขาจะอยู่กับปัจจุบันเท่าที่จำเป็น ผู้ชายที่มีใจไม่ได้แค่รักในวันนี้ แต่จะคิดไปถึงวันข้างหน้าโดยอัตโนมัติ เขาอาจไม่ได้พูดคำสัญญาใหญ่โต แต่จะมีประโยคเล็กๆ อย่าง ไว้ปีหน้าเราไปที่นี่กันนะ ถ้าเราย้ายงานแล้วจะดีขึ้น อนาคตอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แผนงาน แต่มันคือการใส่คุณไว้ในชีวิต แต่เมื่อผู้ชายไม่มีใจ สิ่งแรกที่หายไปคืออนาคตร่วม เขาเลี่ยงการพูดถึงอนาคต หรือเปลี่ยนเรื่องทุกครั้งที่คุณพูด คุณอาจสังเกตว่าเมื่อคุณพูดถึงเรื่องอนาคต เขาจะตอบแบบกำกวม ค่อยดูไปก่อน ตอนนี้ยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งคิดไกล คำพูดเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่พร้อมจริง ๆ แต่แปลว่าเขาไม่พร้อมกับคุณ ในทางจิตวิทยา มนุษย์จะไม่ผูกอนาคตกับสิ่งที่เขาไม่อยากรักษาไว้ ดังนั้นถ้าเขาไม่วางแผน ไม่พูดถึง ไม่สร้างภาพอนาคตที่มีคุณ นั่นไม่ใช่เพราะเขาไม่คิด แต่เพราะเขาไม่อยากคิด เขาจะโฟกัสแค่วันนี้ และหลีกเลี่ยงความผูกพันระยะยาว ผู้ชายที่หมดใจจะอยู่กับคุณแบบวันต่อวัน คุยได้ เจอได้ แต่ไม่มีอะไรที่ลึกขึ้น ไม่มีการพูดถึงการพัฒนา การเปลี่ยนแปลง หรือการเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เพราะในใจเขาคุณไม่ได้อยู่ในภาพระยะยาวแล้ว และการวางแผนคือการยอมรับว่า คุณมีตัวตนในชีวิตเขาจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากแบกรับอีกต่อไป สัญญาณที่ชัดคือ เขาพูดถึงอนาคตของตัวเองโดยไม่มีคุณ เขาอาจพูดถึงงานใหม่ แผนย้ายที่อยู่ ชีวิตในแบบที่เขาอยากเป็น แต่ทุกอย่างไม่มีคำว่าเรา เขาใช้คำว่า ฉัน ผม ของผม โดยที่คุณกลายเป็นเพียงผู้ฟัง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทางภาษา แต่มันคือการสะท้อนจากจิตใต้สำนึก เมื่อผู้ชายมีใจ เขาจะใช้คำว่าเราโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อไม่มีใจ เขาจะกลับไปเป็นผมอย่างชัดเจน ทำไมเขาถึงไม่พูดตรงๆว่าไม่คิดถึงอนาคตร่วม เพราะการไม่วางแผนทำให้เขายังอยู่ได้โดยไม่ต้องตัดสินใจ เขาไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเผชิญกับการจากลา เขาแค่ลอยตัว แล้วปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายหวัง ซึ่งในความเป็นจริง ความหวังที่ไม่มีทิศทาง คือสิ่งที่ทำร้ายคุณมากที่สุด ถ้าคุณต้องรอให้เขาคิดถึงอนาคต นั่นแปลว่าเขาไม่ได้คิดอนาคต อนาคตที่ต้องอ้อนขอ ไม่ใช่อนาคตที่มั่นคง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องพยายามทำให้เขามองเห็นคุณในวันข้างหน้า นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่ได้อยากมอง สิ่งที่ 4 เขาไม่พยายามรักษาคุณอีกต่อไป เพราะในใจเขาไม่กลัวเสียคุณแล้ว หนึ่งในความจริงที่โหดร้ายที่สุดของความรักคือ คนที่ยังมีใจจะกลัวการสูญเสีย แต่คนที่ไม่มีใจจะไม่รู้สึกอะไรกับคำว่าอาจเสียคุณไป เขาไม่ง้อ ไม่อธิบาย และไม่รีบแก้ปัญหา เมื่อก่อนถ้าคุณน้อยใจ เขาจะรีบถาม รีบง้อ รีบอธิบาย แต่ตอนนี้เขาปล่อยให้คุณเงียบ ปล่อยให้คุณเสียใจ ปล่อยให้ปัญหาค้างอยู่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเขาไม่แคร์พอจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ในทางจิตวิทยา มนุษย์จะพยายามแก้ไขเฉพาะสิ่งที่เขากลัวจะเสีย ถ้าเขาไม่ขยับ ไม่ถาม ไม่ง้อ นั่นแปลว่าเขายอมรับได้ถ้าคุณจะหายไป เขาไม่กลัวว่าคุณจะเสียใจหรือจากไป คุณอาจเริ่มสังเกตว่าคุณพูดแรงขึ้น เงียบขึ้น หรือถอยออกมา แต่เขากลับไม่ตาม ไม่ถาม ไม่รั้ง นี่ไม่ใช่เพราะเขาใจเย็น แต่เพราะเขาเตรียมใจไว้แล้ว คนที่ยังรักจะรู้สึกกระวนกระวายเมื่อเห็นอีกฝ่ายถอย แต่คนที่หมดใจจะรู้สึกว่าถ้าจะไปก็ไป ความรักที่ไม่มีการง้อ คือความรักที่กำลังจะจบ การง้อไม่ใช่การแพ้ แต่มันคือการบอกว่าคุณสำคัญพอ เมื่อผู้ชายไม่พยายามรักษาคุณ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นสิ่งที่ต้องปกป้องอีกต่อไปแล้ว และยิ่งคุณพยายามอธิบาย พยายามเรียกร้อง พยายามขอความชัดเจน เขายิ่งถอย เพราะในใจเขาไม่ได้อยากลงทุนกับความสัมพันธ์นี้แล้ว ทำไมเขาถึงปล่อยให้คุณเจ็บโดยไม่ทำอะไร เพราะการไม่ทำอะไรง่ายกว่าการพูดความจริง เขาไม่ต้องรับบทคนใจร้าย ไม่ต้องพูดคำว่าไม่รัก ไม่ต้องตัดสินใจ เขาแค่เฉย แล้วปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายทนไม่ไหวเอง ซึ่งในเชิงจิตวิทยา นี่คือการถอยแบบไม่รับผิดชอบ แต่เกิดขึ้นบ่อยมากในความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งหมดใจ ถ้าคุณต้องเป็นฝ่ายรักษาความสัมพันธ์อยู่คนเดียว นั่นไม่ใช่ความรัก ความรักที่แท้จริงไม่ควรทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณหยุดพยายาม ทุกอย่างจะพังทันที ถ้าคุณต้องเป็นฝ่ายประคอง ง้อ อธิบาย และกลัวเสียเขาอยู่คนเดียว นั่นไม่ใช่เพราะคุณรักมากกว่า แต่เพราะเขารักน้อยลงแล้ว เขาไม่พยายามรักษาคุณอีกต่อไป เพราะในใจเขาไม่กลัวเสียคุณแล้วจริงๆ ความรักที่ยังมีชีวิตจะมาพร้อมกับความกลัวเล็กๆ กลัวอีกฝ่ายเสียใจ กลัวความสัมพันธ์พัง กลัวว่าจะเสียคนสำคัญไป แต่เมื่อผู้ชายไม่มีใจ ความกลัวนี้จะหายไปอย่างเงียบๆ และเมื่อความกลัวหายไป การพยายามก็หายตามไปด้วย เขาเลือกความสบายใจของตัวเองมากกว่าความรู้สึกของคุณ เมื่อเกิดปัญหา แทนที่เขาจะถามว่าคุณรู้สึกยังไง เขากลับเลือกที่จะเงียบ หนี หรือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในทางจิตวิทยานี่คือพฤติกรรมของคนที่ไม่อยากลงทุนทางอารมณ์อีกแล้ว การง้อคือการแสดงว่าเขากลัวเสียคุณอยู่ แต่เมื่อเขาหยุดง้อแล้ว นั่นหมายความว่าเขาพร้อมจะเสียคุณอย่างแท้จริง เขาจะไม่ไปง้อคุณ ไม่ยื้อคุณ ไม่ทำอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น
การอธิบายการรับฟัง ล้วนต้องใช้พลังใจ
และผู้ชายที่หมดใจจะไม่อยากใช้พลังนั้นกับความสัมพันธ์ที่เขาไม่อยากรักษาไว้ เขาไม่พยายามแก้ปัญหา แต่รอให้ปัญหาหายไปเอง คุณอาจสังเกตว่า ทุกครั้งที่มีปัญหา เขาจะพูดว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าพูดเรื่องเดิม ขอพักก่อน ฟังดูเหมือนใจเย็น แต่จริง ๆ คือการหลีกเลี่ยง เพราะถ้าเขาแก้ปัญหา นั่นแปลว่าเขาต้องยอมรับว่าคุณยังสำคัญ แต่ถ้าเขาปล่อยแล้วมันจบเอง เขาก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมปัญหาเดิมถึงวนกลับมาเสมอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ยอมปล่อย แต่เพราะเขาไม่เคยตั้งใจแก้ เขาเริ่มไม่กลัวการทะเลาะและไม่กลัวความห่าง คนที่ยังรักจะรู้สึกไม่สบายใจเมื่อความสัมพันธ์สั่นคลอน แต่ผู้ชายที่หมดใจจะมองความห่างเป็นทางออก ถ้าคุณเงียบเขาไม่ตาม ถ้าคุณหายเขาไม่ถาม ไม่ใช่เพราะเขาเข้มแข็ง แต่เพราะในใจเขายอมรับผลลัพธ์ไว้แล้ว จุดที่เจ็บที่สุด คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ควรเรียกร้อง เมื่อเขาไม่พยายามรักษาคุณ คุณจะเริ่มลดความต้องการของตัวเอง คุณจะเริ่มคิดว่า อย่าพูดดีกว่า เดี๋ยวเขารำคาญ เดี๋ยวเขาเหนื่อย และนี่คือจุดที่คุณกำลังหายไปจากความสัมพันธ์ทีละนิด ทั้งที่ความรักไม่ควรทำให้คุณต้องเล็กลง ผู้ชายที่ไม่พยายามรักษากำลังบอกคุณอย่างชัดเจนโดยไม่ใช้คำพูด เขาอาจไม่พูดว่าไม่รัก แต่การไม่ง้อ ไม่ถาม ไม่แก้ ไม่กลัวเสีย คือคำตอบที่ดังที่สุดแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่ต้องพยายามรักษาอยู่ฝ่ายเดียว ถ้าคุณต้องแบกความสัมพันธ์อยู่คนเดียว นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว สิ่งที่ 5 เขาไม่เปิดพื้นที่ทางใจให้คุณอีกแล้ว คุณอยู่ใกล้ แต่ไม่เคยเข้าถึงเขาได้เหมือนเดิม หนึ่งในความแตกต่างที่สำคัญมากระหว่างผู้ชายที่ยังมีใจกับผู้ชายที่ไม่มีใจคือ การเปิดพื้นที่ทางใจ ผู้ชายอาจไม่ใช่คนช่างพูด แต่ถ้าเขารัก เขาจะให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขา แต่เมื่อเขาไม่มีใจ เขาจะเริ่มสร้างกำแพงโดยไม่ต้องประกาศ เขาเล่าเฉพาะเรื่องจำเป็น แต่ไม่เล่าเรื่องความรู้สึก คุณอาจรู้สึกว่าเขายังเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังอยู่ แต่สิ่งที่หายไปคือความรู้สึก ความคิดลึกๆ ความกังวล ความกลัว บทสนทนาจะกลายเป็นแค่ วันนี้ทำอะไร กินข้าวหรือยัง งานโอเคไหม ไม่มีการคุยถึงข้างใน ไม่มีการเชื่อมต่อทางอารมณ์ ในทางจิตวิทยา ความใกล้ชิดไม่ได้วัดจากระยะทาง แต่วัดจากระดับการเปิดใจ ถ้าเขาไม่เปิดใจ แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของเขาอีกต่อไป คุณเริ่มรู้สึกว่า คุยกันแต่ไม่ถึงกัน คุณอาจคุยกับเขาทุกวัน แต่กลับรู้สึกเหงามากขึ้น เพราะสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่คำตอบ แต่คือการรับฟัง ไม่ใช่การคุย แต่คือการเชื่อมใจ เมื่อผู้ชายไม่มีใจ เขาจะรักษาความสัมพันธ์ไว้ในระดับที่ไม่ต้องลึก ไม่ต้องผูกพัน และไม่ต้องเสี่ยง เขาไม่ให้คุณมีส่วนร่วมกับชีวิตด้านในของเขา เขาอาจมีเรื่องเครียด มีปัญหา มีความกังวล แต่เลือกจัดการเองหรือไปคุยกับคนอื่น ไม่ใช่เพราะคุณไม่สำคัญ แต่เพราะเขาไม่อยากผูกคุณไว้กับชีวิตเขาอีกต่อไป
ในจิตวิทยาความรัก การให้ใครเข้ามารับรู้ชีวิตด้านใน คือการยอมรับว่าเขาคือคนของเรา ถ้าเขาไม่ทำแปลว่าเขาไม่ได้วางคุณไว้ตรงนั้นแล้ว กำแพงนี้ทำให้คุณเริ่มสงสัยตัวเอง เมื่อเขาไม่เปิดพื้นที่ คุณจะเริ่มคิดว่าเราพูดอะไรผิดไหม เราน่าเบื่อหรือเปล่า เขาไม่อยากคุยกับเราหรือ และนี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้หญิงจำนวนมากโทษตัวเอง ทั้งที่ความจริงคือเขาเป็นฝ่ายปิดประตูทางใจเอง ความสัมพันธ์ที่ไม่มีพื้นที่ทางใจคือความสัมพันธ์ที่กำลังจะหมดอายุ ต่อให้ยังคบ ยังเจอ ยังคุย แต่ถ้าไม่มีการเปิดใจ ไม่มีการแบ่งปัน ไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน ความสัมพันธ์นั้นกำลังอยู่ในโหมดประคอง และมักจบลงโดยที่ฝ่ายหนึ่งรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด เขาไม่เปิดพื้นที่ทางใจให้คุณอีกแล้ว คุณอยู่ใกล้แต่กลับไกลที่สุดในความรู้สึก ความใกล้ชิดทางใจไม่ใช่เรื่องของการอยู่ด้วยกันนานแค่ไหน แต่คือการที่เราอนุญาตให้ใครบางคนเข้ามาเห็นตัวตนจริง ๆ ของเรา ผู้ชายอาจไม่ใช่คนที่เล่าเก่ง แต่ถ้าเขามีใจเขาจะไม่ปิดใจใส่คนที่เขารัก เมื่อผู้ชายไม่มีใจสิ่งที่เขาจะทำคือลดระดับความใกล้ชิดทางอารมณ์ โดยที่คุณไม่ทันสังเกต บทสนทนาเริ่มตื้น แต่ความรู้สึกคุณลึกขึ้น คุณอาจยังคุยกับเขาทุกวัน แต่ยิ่งคุยคุณยิ่งรู้สึกว่าไม่ได้เข้าใจกันเลยคำพูดของเขาจะเน้นข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ เล่าให้รู้แต่ไม่เล่าให้รู้สึก ในทางจิตวิทยานี่คือสัญญาณของคนที่ไม่อยากผูกพันทางใจ แต่ยังอยากรักษาความสัมพันธ์ในระดับที่ไม่ต้องรับผิดชอบมาก เขาเลือกเก็บเรื่องสำคัญไว้กับตัวเองหรือไปคุยกับคนอื่นแทน คุณอาจเพิ่งรู้เรื่องสำคัญของเขาจากแหล่งอื่น ไม่ใช่จากปากเขา เรื่องงาน เรื่องเครียด เรื่องตัดสินใจใหญ่ เขาไม่ได้ปิดบัง แต่เขาไม่เลือกบอกคุณ เพราะในใจเขาคุณไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์อีกต่อไป และนี่คือความเจ็บที่ผู้หญิงหลายคนไม่อยากยอมรับ เขาตอบคำถามแต่ไม่เปิดใจ เมื่อคุณถามลึกเขาจะตอบสั้น โอเค ก็เรื่อยๆ ไม่มีอะไร คำตอบเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีเรื่อง แต่แปลว่าเขาไม่อยากให้คุณเข้าไปลึกกว่านั้น ผู้ชายที่มีใจอาจไม่เล่าเอง แต่จะเล่าเมื่อคุณถาม แต่ผู้ชายที่หมดใจจะกันคุณออกจากโลกด้านในอย่างสุภาพ ความเงียบของเขาทำให้คุณเริ่มพูดน้อยลง เมื่อคุณรู้สึกว่าพูดไปก็ไม่ได้อะไร คุณจะเริ่มหยุดพูด เริ่มเก็บ เริ่มเงียบ เริ่มอยู่กับความรู้สึกตัวเอง และนี่คือจุดที่ความสัมพันธ์เริ่มแตกหักโดยไม่ต้องทะเลาะ เพราะความห่างไม่ได้เกิดจากการทะเลาะ แต่เกิดจากการไม่เปิดใจ
ผู้ชายที่ไม่เปิดพื้นที่ทางใจกำลังบอกคุณว่า เขาไม่อยากให้คุณอยู่ลึกกว่านี้ เขาอาจยังอยู่ยังคุยยังเจอ แต่ทุกอย่างถูกจำกัดไว้ไม่ให้เกินเส้น เพราะถ้าเปิดใจนั่นหมายถึงการยอมรับว่าคุณมีความหมายจริง และเขาไม่พร้อมจะให้ความหมายแบบนั้นกับคุณอีกแล้วจำไว้ให้ดี คนที่รักคุณจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องขอสิทธิ์ในการรับรู้หัวใจของเขา ถ้าคุณต้องพยายามเพื่อให้เขาเล่า เพื่อให้เขาเปิด เพื่อให้เขาให้คุณเข้าไปใกล้ นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการพยายามเข้าถึงคนที่ไม่อยากให้คุณเข้าไป สิ่งที่ 6 เขาปฏิบัติกับคุณเหมือนคนคุ้นเคย ไม่ใช่คนสำคัญ เมื่อความรักหมดลงความพิเศษจะหายไปก่อนเสมอ ผู้ชายที่มีใจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร อาจไม่หวือหวาแต่อบอุ่นมั่นคง และรู้สึกได้ว่าคุณคือคนของเขา แต่เมื่อผู้ชายไม่มีใจคุณจะค่อยๆ ถูกลดระดับจากคนสำคัญ กลายเป็นแค่คนที่เขาคุ้นเคย น้ำเสียง การกระทำและท่าทีเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เขาพูดกับคุณเหมือนพูดกับคนทั่วไป ไม่มีความใส่ใจในน้ำเสียง ไม่มีความอบอุ่น ไม่มีความห่วงใย การสัมผัสลดลง สายตาเปลี่ยน คำพูดห่าง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณของหัวใจที่ไม่ได้เลือกคุณอีกแล้ว เขาไม่ทำเรื่องเล็กๆ เพื่อคุณอีกต่อไป ความรักไม่ได้วัดจากเรื่องใหญ่ แต่วัดจากเรื่องเล็ก การถามว่าเหนื่อยไหม การจำรายละเอียด การใส่ใจความรู้สึก เมื่อสิ่งเหล่านี้หายไป แปลว่าความรักไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ผู้ชายที่ไม่มีใจจะทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่สิ่งที่อยากทำ คุณเริ่มรู้สึกว่าใครก็แทนคุณได้ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าเขาพูดกับคุณไม่ต่างจากที่เขาพูดกับคนอื่น ไม่มีเป็นส่วนตัว ไม่มีพื้นที่พิเศษ ไม่มีความผูกพัน ในทางจิตวิทยาความรักคือการเลือก และเมื่อเขาไม่เลือกคุณอีกต่อไป คุณจะรู้สึกได้ทันที ทำไมเขาถึงยังอยู่ทั้งที่ไม่รู้สึกแล้ว เพราะความคุ้นเคย สะดวกไม่ต้องเริ่มใหม่ แต่การอยู่ไม่ได้แปลว่ารัก ผู้ชายจำนวนมากเลือกอยู่กับคนที่เขาไม่รัก เพราะยังไม่อยากเผชิญกับความว่างเปล่า แต่จะไม่ให้หัวใจกับคนคนนั้นอีกแล้ว สัญญาณนี้คือคำตอบสุดท้าย เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่พิเศษ ไม่สำคัญ และไม่ถูกเลือก นั่นคือคำตอบทั้งหมดแล้ว คุณไม่ต้องถาม ไม่ต้องเดา ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง เพราะความรักไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องแย่งพื้นที่ในหัวใจใคร
บางความสัมพันธ์ไม่ได้จบเพราะไม่มีรัก แต่จบเพราะเราพยายามอยู่กับคนที่ไม่เลือกเรา และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และรู้สึกว่าหลายข้อเหมือนกำลังเล่าเรื่องของคุณ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้คิดมาก คุณไม่ได้อ่อนไหวเกินไป และคุณไม่ได้เรียกร้องมากเกินความจำเป็น คุณแค่กำลังอยู่กับคนที่หัวใจเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ความจริงที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การที่เขาไม่รัก แต่คือการที่คุณต้องพยายามอธิบายความเจ็บปวดให้กับคนที่ไม่อยากฟัง
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องอดทนมากขึ้น และไม่จำเป็นต้องทำตัวให้น่ารักขึ้น เพื่อรักษาคนที่ไม่พยายามรักษาคุณ ความรักที่ดีจะไม่ทำให้คุณต้องเล็กลง ไม่ทำให้คุณต้องเงียบ และไม่ทำให้คุณต้องสงสัยคุณค่าของตัวเอง ถ้าวันหนึ่ง คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณหยุดพยายาม ทุกอย่างจะพังทันที นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการแบกความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว และบางครั้งการเดินออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเลือกเคารพหัวใจของตัวเอง คุณอาจเสียเขา แต่คุณจะไม่เสียตัวเองอีกต่อไป ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และเริ่มมองความสัมพันธ์ของตัวเองชัดขึ้น ขอให้จำไว้อย่างหนึ่ง คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำให้คุณต้องพยายามอยู่คนเดียว ความรักที่ดีควรทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่โดดเดี่ยว ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อคอนเทนต์จิตวิทยาที่ช่วยให้คุณเข้าใจคนอื่น และไม่หลงลืมคุณค่าของตัวเอง และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ